เมื่อเช้าหุงข้าวใส่บาตรตามปกติ แล้วก็ช่วงรอพระ แล้วก็หลังจากใส่บาตรเสร็จ แล้วก็เดินออกกำลังกาย สาม กิโลกับปั่นจักรยาน สาม กิโล ก็โดยเบ็ดเสร็จรวมประมาณก็ หนึ่ง ชั่วโมง กลับมาก็ ปลาทูทอด มื้อเช้าเราต้องกินข้าวเพื่อที่จะได้กินยา แล้วก็ไม่ไม่รู้ปลาทูทอดแกะเนื้อ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งคนโบราณน่ะเขาเรียกข้าวแมว คือเปรียบเปยเหมือนกับเอาข้าว แล้วก็ใส่ปลาทูแล้วคลุกให้แมว กินกับพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาทำเองนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ต้องกินสมุนไพรเยอะหน่อย มีพริกหอมกระเทียม ใส่น้ำปลาบีบมะนาว จบ แล้วก็กินกับข้าวแมวเรา ข้าวคลุกปลาทู กินข้าวกันค่ะ เช้านี้ลองไปทำกันดูนะ